เคล็ดลับ Jack Ma ทำไมคน 1% ถึงสำเร็จ 3 คำแนะนำที่คุณต้องรู้ ภาค 2 สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับคำแนะนำสุดคมจาก Jack Ma ผู้ก่อตั้งอาลีบาบาครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วเราพูดถึงความอดทน การมองเห็นโอกาส และการเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น วันนี้ผมมีอีก 3 ข้อคิดสำคัญ ที่จะมาเติมเต็มแนวคิดสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของเขาครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย 1. ลูกค้าต้องมาก่อน ทีมเป็นอันดับ 2 ผู้ถือหุ้นเป็นอันดับ 3 Jack Ma ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรกเสมอครับ เขาเชื่อว่าถ้าลูกค้ามีความสุข ธุรกิจก็จะยั่งยืน และทีมก็จะเติบโตตามมาเอง ข้อคิดคือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จงโฟกัสที่การสร้างคุณค่า และแก้ปัญหาให้กับลูกค้า หรือคนที่คุณต้องการช่วยเหลือให้มากที่สุด เพราะนั่นคือรากฐานของความสำเร็จครับ 2. ใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมพลัง ไม่ใช่เพื่อแทนที่มนุษย์ Jack Ma มองว่าเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่เข้ามาช่วยยกระดับชีวิตและธุรกิจ แต่ไม่ใช่สิ่งที่จะมาแทนที่เป็นมนุษย์ครับ เขาเชื่อในการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับเทคโนโลยี ข้อคิดคือ จงเปิดรับและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาเสริมศักยภาพของคุณและทีม ให้ทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ไม่ควรละเลยคุณค่าและบทบาทของมนุษย์ที่สำคัญที่สุดครับ 3. กล้าที่จะมองโลกในแง่ดี แม้สถานการณ์จะยากลำบาก ตลอดเส้นทางของ Jack Ma เขาเจออุปสรรคและความท้าทายมากมาย แต่เขามักจะรักษาทัศนคติในแง่ดี และมีความเชื่อมั่นในอนาคตเสมอครับ การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา แต่คือการมีพลังใจที่จะก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้น ข้อคิดคือ จงฝึกมองโลกในแง่บวก และมีความหวังเสมอ เพราะพลังบวกนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆ และช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกวิกฤตไปได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลิกชีวิตด้วยตัวเองไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ